คน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ Snooker Society เราอยู่ที่ Life Cue Factory นะครับ โรงงานไม้คิวของคุณอ้วนสอยดาว
ครับ พี่อ้วนสอยดาว
อยู่แถวไหนเอ่ย
แถววัชรพลครับสายไหมวัชรพล
อ่า โอเค วันนี้ไหนๆเราก็มาเจอน้องซันนี่นะครับ เราก็อยากจะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับไม้คิว ที่เตรียมไปแข่งที่อังกฤษ
ครับ ครับ
ในช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาเนาะ
ใช่ครับ
มีกี่ด้ามอะไรยังไง ได้ข่าวว่าช่วงกลับมาอยู่เมืองไทยนี่คือมาโมไม้คิวเองหมดเลยสามด้าม
ใช่ครับก็ต้องมาโมเองเพราะว่าที่ผ่านมาบินไปแข่งมาห้าปีใช่ไหมครับก็จะมีปัญหาหมดเลยว่าพอเอาคิวไทยไปไปอยู่ที่อังกฤษเนื่องจากสภาพอากาศมันแตกต่างกันมากทำให้ไม้คิวเนี่ยน้ำหนักลดหมดเลย แล้วก็ผมก็จดไว้เลยครับจดบันทึกไว้เลยนะแล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยว่าบินไปเนี่ยอ่าไม้คิวอยู่ตอนวันนี้แล้วพอไปถึงเนี่ยกี่เดือนเดือนไหนปุ๊บน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะลดลดทุกอันเลยประมาณจุดสองจุดสามเป็นอย่างน้อยบางอันจุดสี่จุดห้าออนเลยครับ
อ๋อ อืม
ทีนี้ก็เลยต้องมาทำไม้คิวทำไมต้องมาลุยโมไม้คิวเองก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับผมไปแทงไปร้านไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าขึ้นไม้คิวมาแล้วให้เราแทง
อืม อืม
ถึงจะมีสเปค basic สี่อย่างก็คือหัวนะครับขนาดหัว balance น้ำหนักด้ามอันเนี้ยแต่ว่ามันไม่เพียงพอครับเพราะว่าทำขึ้นมาแต่ละอันยังไงมันก็แทงไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันหมายถึงเอาแค่เรื่องอย่างเดียวละเรื่อง
อืม
power
อืม
power มาอย่างเงี้ยครับสมมุติว่า R สมมุติว่า R มาเจอร้านคิวใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว R ลองเลือกไม้แทงทุกอันเลยแบบว่าคิวอันเดิมสมมุติว่าแทงขาวห่างกับดำอย่างเงี้ยครับหนึ่งฟุตออกคิวจุดเดียวกัน speed คิวเท่ากันใช่ไหมครับคิวผมเนี่ยมันอาจจะถอยมาประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าคิวอีกอันนึงแทงออกมา power ไม่เท่ากันอาจจะถอยมาแค่นี้ก็ได้หรืออีกอันนึงอาจจะมาเกินก็ได้ซึ่งในการเล่นสนุกของผมเนี่ยผมต้องการไม้คิวที่แบบว่าเอามาแล้วแทงแล้ว power เท่ากัน
อืม
เนื่องจากว่าถ้ามัน power เท่ากันใช่ไหมครับการเดินขาวอะไรเราเปลี่ยนคิวปุ๊บไม่ต้องปรับ
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเรามาหาคิวที่ร้านนี้ผมลองหามันไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับมันก็จะคิวแต่ละอัน power จะไม่เท่ากันเหมือนอาแทงอันนึงอาจจะสกรูดีอันนึงอาจจะสกรูไม่ดีซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ต้องเจออยู่แล้วครับ
ครับ อืม
ทีนี้ก็เลยต้องมาโมไม้เองเนื่องจากว่าคิวอันเก่าที่เล่นฤดูกาลที่แล้วอะครับตอนแรกก็ขึ้นมาตามสเปคผม อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ บินไปแข่ง
สเปคสเปคยังไงมั่งครับ
อะไรนะครับ
สเปคที่ที่ของของซันนี่อะครับ
อ๋อ สเปคผมใช่ไหมครับ
อ่า
หัวเนี่ยไม่ตายตัวก็คือ เก้าจุดเจ็ด หรือ เก้าจุดห้า
ครับ
น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด ถึง สิบแปด สองครึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็ balance เนี่ย สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ครับ
อืม
อืม
นี่คือสเปค
ทำ นี่คือสเปคแต่ไม่ว่าไม่ตายตัว
แล้วเป็นคนชอบเขาเรียกอะไรนะไม้คิวมีลักษณะแบบว่าไม้ปลายต้องแข็งต้องแกร่งต้องมีความเขาเรียกอะไรนะความแกร่งอะไรยังไง
อันเนี้ยส่วนหนึ่งจะแล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนอาจจะชอบคิวอ่อนคิวแข็งแต่ของผมเนี่ยจะแทงคิวประมาณว่าแบบว่าไม่แข็งสุดๆ
ตัวตัวซันนี่
อ่าจะแข็งประมาณหนึ่งครับ
อืม อ่ะสมมติแข็งมากเลยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ของซันนี่น่าจะสักกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงไม้ปลายนะ
ก่อนก่อนสุดนิดนึง
อ๋อก็
ก่อนสุดนิดนึงใช่
ก็ค่อนข้างแข็ง
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาไปแทงแบบว่าโต๊ะวิ่งวิ่งใช่ไหมครับ โต๊ะอาชีพมันจะวิ่งผ้าบางๆ number ten อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะวิ่งมาก แล้วเวลาผมเคยลองแทงแล้วแข็งเกินไปเนี่ยมันแบบไม่ได้ feel ไม่ได้ feel ในการ control ลูกครับ
แข็งเกินไปก็ไม่ได้ feel อ๋อ
ใช่ ครับ ทีเนี้ยก็เลยต้องมาโมไม้คิวเอง ที่ว่าต้องโมเองก็อย่างเงี้ยแหละครับมาโมหาสปริงให้มัน
แล้วเธอผมถาม
power ให้มันเท่ากับอันที่เราแทง เพราะว่าปัญหาเดิมๆกันก็คือ ถ้าเราเลือกคิวมาได้คิวมาใช่ไหมครับ
อืมครับ
เขาอาจจะทำคิวขึ้นมาให้อ่าตามสเปคนี้ แต่ว่าเรามาเล่นจริงๆแล้วแทงสกรูแล้วถอยสั้น ทีเนี้ยเรากลายเป็นว่าเราต้องปรับการ control ขาเหมือนกับปรับตัวเข้าหาคิวใหม่แบบว่าเราต้องใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกไม้คิวมาโมไม้คิวแล้ว
อืม
power เรียกว่าใกล้เคียงของเดิมมากๆ แล้วเรื่องไซส์ใกล้เคียงของเดิมมากๆทำให้การปรับตัวของผมมันสั้นครับ จากที่แบบว่าต้องปรับตัวยาวๆใช่ไหม
อืม อืม
เราก็อาจจะทำความรู้จักกับคิวแค่แบบประมาณไม่เกินสองอาทิตย์เราก็ชินแบบกับมันแบบว่าแทงแทนกันได้แล้ว
อืม
ปัญหาในเรื่องของการแบบว่าอย่างคิวตัวเก่าผมอะครับที่ว่าฤดูกาลที่แล้วเล่นใช่ไหมตอนแรกไป สิบแปดหนึ่ง ใช่ไหมครับตอนเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะแล้วก็พอเข้าประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยครับน้ำหนักมันหายไปเหลือ สิบเจ็ดหกอะครับ balance จากสี่สิบสี่ใช่ไหมครับมันลงมาสี่สิบสามเลย
อืม
พอเรามาเล่นลูกข้างชิงอะไรปุ๊บหน้าลอยเลยอ่าแล้วผมก็ไม่มีคิวสำรองนี่ไงตอนนั้นทำให้ผมก็ต้องทนแทงตัวนั้นไปเรื่อย
โอเค
ๆแล้วยิ่งเวลาเล่นอาชีพใช่ไหมครับโดนวางข้างชิงประจำเลยอะแล้วเจอไม้คิวหน้าลอยๆเนี่ยโอ้โหเสียเปรียบเยอะเลยครับ
งั้น แล้วเอาวิชาวิเขาเรียกอะไรนะวิชาโมคิวอ่ะ
ครับ
จากไหนอ่ะ
วิชาโมคิวนี่ใช่ไหม
โมคิวคืออะไรมั่งอ่ะคำว่าโมคิวของของซันนี่อะ
modify ครับ
ทำอะไรบ้างกับไม้คิว
modify ก็คือเราเราเราก็เอามาปรับแต่งเลยครับอ่า
ที่ที่ผ่านมา อะไรบ้างอะครับ
ก็แบบว่าปรับแต่งอันนี้ถ้าลึกๆเนี่ยผมบอกไม่ได้ครับ
เหลา ออกเป็นความลับอ่าอ่า
เพราะว่าเป็นความลับใช่แต่ว่าเบื้องต้นก็คือเอามา modify modify ใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าคิวแต่ละอันมาเนี่ย power ไม่เท่ากันแต่ผมจะเอามา modify แล้วให้ออกแบบว่าสกรูดี follow ง่ายคือจะ modify ในเรื่องของ
อืม
power มันให้ power มันแบบว่าผมเป็นคนที่ stroke แบบว่า Stroke power น้อยอะครับ พอ stroke power น้อยใช่ไหมผมความแม่นยำสูงก็เลยต้องการไม้คิวที่มี power มากๆเพื่อที่จะช่วยให้เราแทง ไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม้คิว
อืม
power น้อย stroke ผม power น้อยแล้วยิ่งลูกสกรูไกลๆผมแทงไม่ถอยเลยอย่างเงี้ย อันนี้คือปัญหาของผม
modify นี่เริ่มต้นนานยังครับ ที่อังกฤษป่ะหรือเริ่มต้นที่ไทยเริ่มที่อังกฤษเด็
เรียกว่า นานแล้วก่อนก่อนอีกครับ
อ๋อ
ก็คือหลังจากที่ได้แชมป์เยาวชนเอเชียแล้วต้องบินไปแข่งที่อังกฤษเริ่มเจอปัญหาไม้คิวพอเริ่มเราเริ่มเจอปัญหาไม้คิวน้ำหนักลด
ครับ
balance เสียใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นแบบว่าปอกหลวมเนี่ยก็เจอบ่อยเหมือนกัน
ก็คือเริ่มโม
เราก็เลยต้องเริ่มมาศึกษาเอง
ศึกษาเอง
ใช่ครับก็คือศึกษาเองหลังจากที่ไปอยู่ที่อังกฤษแล้วเจอปัญหาต่างๆนานาเราแบบว่าที่นู่นเราไปอยู่ใช่ไหมครับมันก็แบบไม่ค่อยมีช่างเท่าไหร่ด้วยอย่างเงี้ย อ่า
คือเราต้องแก้ไขเองแก้ปัญหาเอง
เราก็ศึกษาไปเรื่อยครับศึกษาพัฒนาศึกษาพัฒนาไปเรื่อยแล้วก็แก้ปัญหาจนกระทั่ง
อ๋อ
อ่า สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยก็กลับมาขึ้นคิวที่ไทยเราเอาคิวของไม้ลอนนี่ครับที่ผมเล่นกับลอนนี่เป็นตัวตั้งต้น เพราะไม้อันนั้นนะผมแทงแล้วแบบดีมากเลยอะน้ำหนักดีทุกอย่างดีลูกไกลดีมากการ control ขาวดีง่ายข้างชิงก็หน้าไม่ลอยนะครับแล้วจับ feeling นี่ส่งคิวง่ายมากแต่ปัญหาคือ พอหลังจากเล่นกับลอนนี่แล้วเนี่ยมันเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วเนื่องจากว่าไม้มันแบบว่า น่าจะอบไม่ถึงเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าอากาศที่นู่นมันต่างกันมาก ทำให้มันเกิดอาการคดครับมันคดสองที่ พอคดสองที่ผมก็เอาไปให้ช่างอังกฤษดัดช่างอังกฤษเขาก็ดัดดัดดัดจนตรงเลยแต่ช่างอังกฤษเขาบอกว่า you ไปแทงนัดเดือนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวงออีก ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อผมก็ใช้ไปพอใช้ไปปุ๊บมันงออีกครับพองออีกปุ๊บผมก็เลยเชื่อช่างอังกฤษเลยว่าช่างเขาบอกให้ไปหาคิวใหม่ผมก็ไปหาคิวใหม่เลย พอนั้นจากนั้นหาคิวใหม่ผมก็ไปที่ร้านบูตเตอร์ครับ ร้านบูตเตอร์เนี่ยคิวเรียกว่าไม้ป่าเนี่ยดีมากไม้เขาอบไม่รู้อบที่ท่าไหนอะครับแต่อบดีมากเลยผมเอาไปตากที่อากาศที่อังกฤษตอนช่วงหน้าหนาวนะก็คือลดไม่เกินประมาณจุดหนึ่งเลยอะครับ ทีเนี้ยก็ได้ใช้ไม้อันนั้นครับเล่นในรายการเอเชียส่วนไม้ที่เล่นที่อังกฤษนะก็เป็นไม้ของ จี บี แอล ที่อังกฤษนะตอนนั้นแต่ไม้ จี บี แอล ปัญหาคือลูกไกลแทงไม่ได้เหมือนกับตอนที่เล่นกับลอนนี่เลย ผมก็ใช้มาสองปีนะครับก็คือโทษตัวเองมาตลอดว่าแล้วก็ปรับเบมาเรื่อยๆว่าลูกไก่เราแทงไม่ดีน่าเป็นที่ตัวเองแต่ลูกเข้าเบรกอะดีจนกระทั่งเรารู้สึกว่าสองปีแล้วอะมันไม่ไหวแล้วลูกไก่มันแบบมันแทงจากที่เราเคยแทงลงมันแทงไม่ลงอะลูกแบบ ลูกแบบที่ควรลงอะครับก็เลยมาหาคิวต่อ ระหว่างที่หาคิวเราก็แบบว่ามีการ modify ไม้คิวตั้งแต่ตอนที่ทำกับบูตเตอร์แล้วครับ นะ ก็จะ modify ดูเพื่อเรียกหาสปริงไม้แต่ตอนนั้นก็ความรู้ก็ยังแบบว่า ไม่มาก จนตอนหลังเรามาลองทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม้คิวตัวที่ไปเล่นฤดูกาลที่แล้วครับตอนแรกไปแทงแบบดีมากเลยไปอยู่ที่อังกฤษคือซ้อมหนึ่งอาทิตย์นะครับแทง maximum ไปสองครั้งเลย ในการซ้อมคู่แล้วแทงลูกสกรูไกลๆหัวโต๊ะท้ายโต๊ะได้หมดแต่พอตั้งแต่น้ำหนักเสียอะไรอย่างเงี้ยก็คือจบเลยตัวนั้น ก็เลยต้องหาคิวใหม่ครับ เราก็แบบว่าเนี่ยแหละ ระหว่างที่ทำไปเราก็มีการมา modify ไม้คิวจนเราก็เลยมีความรู้ว่าเราต้องทำตรงจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างของไม้คิวถึงจะทำให้เกิดไม้คิวเนี่ยจากที่ตื้อๆเนี่ยมามี power ได้ครับ
อ๋อโอเคเรามาเข้าไม้คิว ด้ามแรกที่ที่ซันนี่จะเอาไป ที่อังกฤษนะครับในฤดูกาลใหม่นะครับเริ่มจากด้ามแรกแล้วกัน
อันนี้ครับ นำแรก
นี่เป็นไม้คิว แปดจำปานะครับ
แปดจำปาครับ
อ่ะ ซันนี่อธิบายหน่อยสิ นี่ยาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ยาวห้าตอนนี้นะครับห้าสิบแปดแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่ครับ
อืม อันนี้หัวเป็นไทเทเหรอ
หัวเป็นไทเทเนียมแท้ของอังกฤษนะครับตัวเซนจูรี่ของอังกฤษครับ
อ๋อของเซนจูรี่
ใช่ครับ
นี่นี่ปอกมันไซส์เท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้อ่าถ้าจำไม่ผิด เก้าจุดเจ็ด ครับ
อืม แต่สอนสวยเนาะ
ใช่ครับตัวนี้สอนสวยอยู่ครับ
ถือว่าสอนสวยนะเป็นระยะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นแปดจำปา
แปดจำปาครับตัวนี้
อืม ไม้ไม้ด้ามรู้ไหมไม้อะไร
ชิงชันครับตัวนี้
อ๋อชิงชัน
เห็นพี่อ้วนบอกนะครับ
โอเค
แล้วก็ไม้ตัวนี้เป็น ตัวเนี้ยเป็นไม้สองแกน
อ๋อ ไม้สองแกน
สองแกนแต่ว่าเป็นสองแกนที่ทำในสูตรใหม่ครับก็คือสูตรไม่มีตะกั่ว
อ่าอ่าอ่า อืม ตัวนี้ไม่มีตัวนี้สองแกน
สองแกนไม่มีตะกั่วครับตัวนี้
อ๋อไม่มีตะกั่ว
น้ำหนักธรรมชาติเลยครับ
แล้ว feeling การแทงเป็นไงมั่งอะ
feeling การแทงนี่ก็คือจะดีมากจะโล่งมากครับ
อืม
ตัวเนี้ยนะ
ถ้าให้ให้ให้ซันซันนี่อธิบายว่า ไม้คิวแกนเดียวกับสองแกนเนี่ยแทงแล้วมันต่างกันยังไง มันบอกได้ไหม
บอกได้ครับ
เออ feeling มันต่างกันยังไง
จริงๆอ่ะไม้คิวต้องแบ่งแยกด้วย ฝั่งมีตะกั่วและฝั่งไม่มีตะกั่วครับ
อ่า
ฝั่งสองแกนและแกนเดียวอ่า
ครับ
ตั้งแต่ที่แบบผมโมไม้มาแบบ เยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้ลองแทงเนี่ย ผมไม่เคยลองแทงอ่าไม้แกนเดียวมาก่อนจนกระทั่งมาเจอพี่อ้วน แล้วมาจับตัวหนึ่งเอ้ยรู้สึกมันดีเหมือนกันนะอันนี้มันน่าจะมีความพิเศษอะไรพี่อ้วนบอกเป็นแกนเดียว
อืม
อ่า ผมก็เลยทำลองทำแกนเดียวกันมาเรื่อยๆไอ้ตัวแกนเดียวเนี่ยความแตกต่างมันก็คือเวลาเราแทงเนี่ย feeling ในการ พอเราส่งคิวไปใช่ไหมครับหัวคิวมันกระทบลูกขาวเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันสั่นสะเทือนมาถึงมือเราเลย
อ๋อ
เต็มๆเลย
ครับ
ใช่ครับอันนี้คือแกนเดียว แล้วสองแกนเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะแบบว่าขาดหายไปนิดนึงไม่ถึงมือเรา
อืม
อ่า แล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นไม้แกนเดียวใช่ไหมครับ มันก็เป็นไม้แอชเนี่ยยาวมาจนสุดด้าม พอสุดด้ามแล้วเขาก็มาใส่จำปา
ครับ อืม
ใส่แปะตัวไม้ดำก่อน แล้วเขาก็ค่อยใส่เป็นตัวไอตัวไม้เนี่ยนะครับ ไม้ด้ามอีกทีหนึ่งที่แปะจำปาเป็นไม้ต่างๆ แต่ในขณะที่สองแกนก็คือ ไม้หน้าเนี่ยจะยาวมาแค่ถึงตรงนี้ พอไม้หน้ายาวมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็จะมีไม้ด้ามมา มีไม้ด้ามมาครับ มาเข้า มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสองชิ้น หลังจากนั้นเขาก็จะทำการเอากบใสนะครับ แล้วค่อยๆแปะจำปา อันนี้จะเป็นความต่างของแกนเดียวและสองแกน แต่ถ้าพูดถึงถามเรื่องประสิทธิภาพการแทงนะครับ ผมแทงดูแล้วมันก็ อืม ไม่ได้ต่างกันอะเพราะเกิดว่าพอผมลองคิวส่วนตัวผมนะ ผมลองโมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ให้ power เหมือนกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ารายละเอียดอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าแกนเดียวมันก็เป็นชิ้นเดียวมากกว่า ถ้าสองแกนจะเป็นแบบว่าสองชิ้นไงครับ ตรงนี้แหละแล้วก็ให้
ครับ
feeling ที่ต่างกัน ถ้าแกนเดียวมันจะรู้สึกได้เลยแบบมันเป็นไม้ชิ้นเดียวมากกว่า
อืม
แต่พูดถึงประสิทธิภาพการแทงผลการแทงอะไรผมว่าถ้าโมแล้วอะไรแล้วมันก็ให้ power ในการตะกู follow ถอยได้ง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกเรื่องของไม้ที่แบบไม่มีตะกั่วที่ผมชอบไม้ไม่ไม่มีตะกั่วเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กนะครับได้ไปแทงที่โต๊ะอาจายแล้วไม้ของอาจาย บี เอ็น เอส เนี่ยเป็นไม้ที่ไม่มีตะกั่วมาตลอดเลย แล้วผมก็ใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะครับอาจายได้หยุดธุรกิจตรงนี้ไปแล้วไปทำธุรกิจอื่น หลังจากนั้นผมก็เลยต้องไปหาคิวอันอื่นมาแทน พอลองไปหาคิวเจ้าอื่นมาเจ้าอื่นเขาทำเป็นแบบสูตรมีตะกั่วใช่ไหมครับ มันทำให้แบบมันไม่ได้ feel เวลาเราจับมันจะมีจุดหน่วง มันจะไม่เหมือนกับคิวไม่มีตะกั่วที่อาจารย์ทำผมก็เลยต้องตามหาคิวที่ไม่มีตะกั่วมาเรื่อยๆ ตอนแรกอ่ะผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไปถึงขั้นตอนการทำไม้คิวอ่าหลังจากที่คิวโรนนี่เสียไปใช่ไหมครับ ก็ไปหาที่ร้านบูสเตอร์ แล้วก็บอกพี่เขาว่าอ่าให้ขึ้นแบบว่าสเปคเลยวัดทุกระยะเลยว่าให้ก๊อปออกมาให้เหมือนคิวผมอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนั้นก็ยังเป็นสูตรที่มีตะกั่วอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าไปแบบว่ายุ่งแทรกแซงอะไรขั้นขั้นตอนการทำไม้ จนตอนหลังเนี่ยอ่าหลังจากที่ไม่ได้ใช้ตัว คิว จี บี แอล เพราะว่าลูกไกมันไม่ดีแล้วเนี่ย ผมก็เลยมาคิดศึกษาเลยครับว่าเราจะปรับแก้อะไรยังไง ให้สามารถทำไม้คิวเนี่ยไม่มีตะกั่วได้ ทีเนี้ยไม้คิวทุกอันที่ผมจะแทงเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่มีตะกั่วเลย ท่อนเดียวเนี่ยครับสองแกนก็ไม่มีตะกั่วแล้วก็อันนี้เป็นสองท่อนก็ไม่มีตะกั่วเหมือนกันครับ ที่มันแตกต่างกันเนี่ยระหว่างมีตะกั่วกับไม่มีตะกั่วก็คือถ้าไม้คิวที่มีตะกั่วเนี่ยไม่สามารถทำไม้อันที่สองได้อย่างแน่นอนครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าสมมุติว่า ชิ้นตะกั่วเนี่ยผมศึกษามาแล้วชิ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันหนักไปหนึ่งออนละ โดยปกติเนี่ย ไม้เนี่ยครับเขาจะมีไม้แบ่งเกรดกันแบบว่า ถ้าไม้เกรด top top ใช่ไหมครับก็คือเป็นไม้สองแกนที่น้ำหนักถึงโดยธรรมชาติไม่ต้องถ่วงตะกั่วหน้าแล้วเขาก็จะมาเข้าจำปา แล้ว balance จะเดินหน้าเอาไว้แล้วเขาก็จะมา ไล่ที่เขาเรียกว่าไล่อ่าไล่ balance ไล่น้ำหนักครับก็คือ ผมทดสอบแล้วเอามาทำเองเลย ตะกั่วเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราไล่มาอย่างเงี้ย balance ก็จะเปลี่ยน ทั้งที่น้ำหนักเท่ากัน อ่า ทีเนี้ยในการทำไม้ที่สองเนี่ยถ้าเกิดไม้มีตะกั่วใช่ไหมครับอา ก็คือ สมมุติว่าชิ้นแรกมา มาปุ๊บถ่วงตะกั่วตรงนี้ ไม้ด้านที่สองมาอาจจะถ่วงตะกั่วตรงนี้ ก็คือถ้าในทางแบบว่าหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ไม้มัน feeling เดียวกันได้อยู่แล้วเพราะว่าน้ำหนักที่ถ่วงเข้าไปเนี่ยจุดหนึ่งออนหนึ่งออนใช่ไหมครับ เราจับคิวที่เดิมแต่ตัวหนึ่งตะกั่วอย่างนี้ตัวหนึ่งตะกั่วอย่างเงี้ย ถามว่าถ้าเกิดว่า ไม้มันจะออกแทงออกมาแล้วเหมือนกันได้ยังไงมันก็ไม่มีทางอยู่แล้วโดยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยต้องมาศึกษาแล้วทำออกมาเป็นแบบไม้คิวไม่มีตะกั่วเลย มันทำให้ไม้คิวไม่มีจุดหน่วงก็คือน้ำหนักจะเป็นลงทั้งลำธรรมชาติเลยครับในขณะที่ไม้คิวที่มีตะกั่วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักน้ำหนักถ่วงอยู่ไม่ว่าจุดไหนข้างหน้าหรือข้างหลังก็แล้วแต่เวลาเราจับคิวเนี่ยเราจะรู้สึกแบบมันจะไม่โล่งธรรมชาติจริงๆมันจะไม่สบายจริงๆ อันนี้เป็นสองท่อนครับ
อันนี้เป็นด้ามที่สองนะครับ
ใช่ครับ ก็ไม่มีตะกั่วเหมือนกันครับอันนี้
อันนี้ด้ามก็เป็นชิงชันเหมือนกัน หรือเปล่า
ผมคิดว่าเป็นพยุงเจ็ดสีแต่ว่าเป็นพยุงครับน่าจะพยุงนะแต่ว่า
อ๋อโอเคเป็นพันพยุง
สีไม่จัดตรงนี้
อ่า เป็นสองท่อนนะครับ
สองท่อนครับ ตอนหลังอะที่ผมเอาตัวมาเฮลกับรอนนี่เป็นตัวตั้งต้นอะเพราะมันแทงดีมากผมก็เลยมา ศึกษาหมดเลยครับแล้วก็มาดูหมดเลย
เดี๋ยวตัวที่สามก่อน
ถ้าอาดูก็จะเห็นว่าแบบว่าเรื่องของเนื้อไม้หรือว่า เสี้ยนไม้อะไรเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเลยครับ แต่สไตล์เดียวกัน
แล้วทำไมต้องมีตัวที่สามด้วย อันนี้ก็สองท่อนเหรอ
สองท่อนใช่ครับ
เออไอ้ซันนี่หมุนมา ตรงด้ามอ่ะ
อันเนี้ยจริงๆเป็นไม้ของที่อังกฤษเป็นตัว จี บี แอล ครับซึ่งอยู่ที่นู่นมาละสามปี
อ๋อ ทำไมซันนี่ต้องเอาไม้คิวไปหลายด้าม
ที่ต้องเอาไปถ่ายด้ามก็เพราะว่าที่ผ่านมาห้าปีเลยนะครับเอาไม้ไทยไปเนี่ยไปอยู่ที่ที่อังกฤษแล้วเนี่ยมีปัญหาหมด
อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าไม้แบบว่าอบมาไม่ดีหรืออะไรเงี้ยผมว่าก็อาจจะมีส่วนบ้างอะไรหน่อยแต่ว่าอากาศโดยสภาพอากาศพื้นฐานจริงๆเนี่ยที่ไทยเป็นเมืองร้อนชื้นครับที่อังกฤษเนี่ยมันจะหนาว อุณหภูมิเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าหน้าหนาวนี่แบบว่าไม่เกินห้าองศาครับซึ่งที่ไทยมันไม่สามารถหาอากาศอย่างนั้นได้อยู่แล้วไง ทำให้ไม้ที่เอาไปทีไรครับมีปัญหาทุกทีเลยเรื่องน้ำหนักหาย balance เปลี่ยนอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยต้องทำไม้คิวเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่า สี่ด้าม ไม้ท่อนเดียวเนี่ยสองด้ามนะครับก็คือตัวจริงกับตัวสำรองแล้วก็ไม้สองท่อนเนี่ยสองด้าม ทำไมต้องเป็นต้องมีไม้สองท่อนที่ไม่ต้องมีไม้สองท่อนเพราะว่าเมื่อปีก่อนปีก่อนโควิดผมเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับบินจากไทยไปปรากฏว่าสายการบินเนี่ยคิดค่า oversize ผม คิดค่า oversize เขาบอกว่าขนาดมันเกินแล้วเป็นกฎใหม่ ก็คือเดี๋ยวนี้สายการบินเนี่ยนะครับ เรียกว่าถ้าจะทุกสายการบินอ่ะมันเปลี่ยนกฎเปลี่ยนกฎแบบว่าจากของเดิมที่แบบว่าของเนี่ยที่เป็น oversize นะครับเกินขนาดเนี่ยไม่จำกัดไม่จำกัดว่าแบบว่าต้องยาวเท่าไหร่ต้องแบบว่าอ่าขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาจะจำกัด จำกัดขนาดนะครับของสินของอ่า ของที่จะขนส่งไปอะครับที่เราจะพกไปด้วยนะอย่างเช่นไม้สนุกเนี่ยเดี๋ยวนี้พอผมจะไปแข่งที่จีนเนี่ยผมก็ต้องใช้เป็นตัวสองท่อนแล้วเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยโดนไปขาไปเนี่ยก็คือ ห้าพัน บาทขากลับก็อีก ห้าพัน บาทครับเพราะเขาบอกว่า อันเนี้ยมัน oversize ซึ่งเป็นสายการบินที่แบบว่า ชั้นนำด้วยนะครับของทางประเทศจีนนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้กฎเนี่ยมันใช้กันทั่วไปแล้วอะครับ นะก็เลยเวลาเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างค่อนข้างลำบากมากขึ้น ก็เลยต้องมีไม้ตัวที่เป็นสองท่อนเอาไว้ครับสำหรับในการแข่งขันพวกประเทศจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ายุโรปแต่ถ้าเกิดว่าแข่งขันในอังกฤษผมก็จะใช้ตัวท่อนเดียวครับ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ย ที่มีสำรองก็คือเผื่อเอาไว้แบบว่าถ้าน้ำหนักเสียหาย balance เปลี่ยนก็จะได้มีอีกตัวหนึ่งมาทดแทนได้ทันทีเลย
อืม
ซึ่งผมก็จะคัดมาแล้วทดสอบแล้วว่ามันแทงแล้วใกล้เคียงกันมากๆทั้งเรื่อง power เรื่องการไซส์ครับ ส่วนอันเนี้ย จะเป็นไม้สองท่อนที่ผมเคยจับแล้วแทงดีมากแต่ว่า balance กับน้ำหนักไม่ได้ คือตั้งแต่ต้นและ balance กับน้ำหนักมันไม่ได้เป็นไม้ของ จี บี แอล ครับที่ประเทศอังกฤษไม้เนี่ยอยู่ที่อังกฤษมาสามปีแล้ว ผมก็เอาไปแก้มาหลายเจ้าแล้วตอนแรกแก้ก็ไม่หายครับเนื่องจากว่าตอนแรก balance มาสี่สิบหกแต่ผมไม่ได้แทงสี่สิบหกเนี่ยน้ำหนักก็แค่สิบเจ็ด หก อย่างเงี้ย ตอนหลังมาสรุปก็คือมาให้พี่อ้วนแก้ทีหนึ่งแล้วหายครับตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่แบบว่า เป็นหลักประกันละเพราะว่าไม้มันอยู่อังกฤษมาสามปีแล้วครับแล้วก็มีการลงน้ำยา น้ำยาเคลือบเอาไว้แล้วให้น้ำหนักมันไม่ลดไม่เพิ่มไม่ลดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม้มีปัญหาสุดๆแล้วยังไงจริงๆก็มีตัวเนี้ยที่แบบว่าแน่นอนเลยน้ำหนักน้ำหนักกับ balance จะไม่เปลี่ยนนะครับ
สรุปว่าตอนนี้อาวุธก็ค่อนข้างพร้อมแล้ว
อ่ายังขาดท่อนเดียวอีกหนึ่งอัน
อ๋อก็ก็รอรอก่อนที่จะเดินทางไปก็ยังทำไปเรื่อย
แล้วก็สองท่อนเนี่ยครับก็มีอยู่ที่บ้านอยู่ก็กำลังโมอยู่ก็คือกะว่าจะเป็นของพี่อ้วนเนี่ยสองท่อนสองด้าม
ๆอืม
ท่อนเดียวสองด้ามแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรับเลยเอาไว้สำรองสุดท้ายจริงๆถ้าเกิดว่า
อืม
balance กับน้ำหนักมีการเสียนะครับก็คือ เหลือแน่ครับของ จี บี แอล ที่มันน่าจะไม่เสียละ
นี่กะเอาไปแบบเป็นปีเลยใช่ไหมเพราะว่ากว่าจะกลับมาอีกทีนู่นนะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าโควิดมันไม่มีรายการจีนไม่มีรายการที่ไทยก็ไม่มีครับ
อืมอืม
ก็เลย ต้องเอาไปสำรองเอาไว้เลยครับ เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ ยังไงจะหาคิวก็ยากแล้วก็จะหาคิวที่แบบไม่มีตะกั่วจริงๆนี่ก็ยากครับ ตอนหลังก็เนี่ยพอได้มาทำคิดค้นสูตรใหม่ก็คือเราแบบว่าคิดค้นออกนอกกรอบไปเลย ก็คือคุยกับพี่อ้วนก่อนเลยว่าอ่าพี่อ้วนจะรับได้ไหม ว่าปรึกษากันว่าเราจะทำเป็นสูตรนี้เลยนะสูตรใหม่ไปเลยเป็นแบบว่า ทำน้ำหนักใหม่อะไรเงี้ยให้มันไม่มีตะกั่วพี่อ้วนก็บอกโอเคครับ เพราะว่าผมก็เคย ลองนะบางเจ้าเขาก็จะแบบเอ๊ะมันจะทำได้จริงหรออะไรเงี้ยนู่นนี่เขาก็แบบไม่ได้อยากทำไงเขาอยากทำสูตรเดิมๆไง แต่นี้พี่อ้วนเป็นคนที่แบบว่าเปิดรับอะครับก็เลยมีการทดลองกันแล้วก็ออกมาแล้วก็ทำได้จริงๆก็เลยจะเป็นไม้คิวที่ไม่มีตะกั่วหมดเลยครับอันนี้
โอเค วันนี้ต้องต้องขอขอบคุณซันนี่นะครับมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้ ซันนี่โชคดีนะครับในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับขอบคุณครับ